สวัสดีค่ะทุกคน ก็มีคนถามเข้ามาว่ายังขาย ผลิตภัณฑ์ Life Vantage หรือว่า Nrf วัน Nrf สอง คู่นี้อยู่หรือเปล่านะคะ วันนี้มาให้คำตอบนะคะว่ายังขายเหมือนเดิมนะคะ ที่ไม่ได้โพสต์หรือไม่ได้ลงคลิป หรือไม่ได้โปรโมท เพราะว่าช่วงนี้ทำงานหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานนวดนะคะ ก็ไม่มีเวลามาโพสต์นะคะ อยากบอกว่าตัวนี้ยังทานยังใช้เป็นประจำนะคะ ทุกวันนะคะ ขาดเธอไม่ได้จริงๆนะคะ อยากบอกเพื่อนๆว่านะคะ ยังขายและทำธุรกิจเหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาลง โปรโมทนะคะ